เรียนนี่นั่นแผนก
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังฉายหนังครับ เรื่อง
ภาพยนตร์ควาย
เรากำลังทุบครับ วิธีการกินหนังแห้งนะครับ เราต้องทุบเผาให้ไหม้ครับ หลังจากที่เราตากหนังแห้งไว้แล้ว หมักด้วยเกลือด้วยแกลบนะครับ หมักไว้ประมาณ
เอาชิมให้เขาเบิ่งแหน่ชิมให้เขาเบิ่งแหน่มันแซ่บ
ตามใจ โอกาส <laughs> มันจะออกเค็มๆหน่อยครับ ถ้าคนเป็นความดันไม่ค่อยกินนะครับ เพราะมันเค็ม แล้วเราผู้เชี่ยวชาญการจีจีหนังครับมา
โอ้ ไม่ครับโอ้ยอันนี้
มาครับกินได้ครับ ทุบไปเลยครับ สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
เหม็นหยังวะ แต่เอาเป็ดกบ
เรากำลังกินกัน
อ้าวชิมดูครับ อร่อย
อร่อยแต่ไม่กล้าชิมครับ
อมไปก็ได้
ฟันไม่มี
ผู้เฒ่าเพิ่นมักอันยำบ่ได้เพิ่นบ่มีแขวเพิ่นอมเอาเด้อม
อ่ะ ครับ นี่คืออาหารอีสานบ้านเราครับแกงไทยขี้เหล็กก็อร่อยนะครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับนายแบบของเราครับ <laughs> มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นครับ จีหนัง
อันอันมีคำเขียนเนี่ยอันลุงบ่มีแขวระวังเด้อว่าเนี่ย
<laughs> คำเตือนใคร ใครมีฟันน้อยก็ไม่ห้าม ห้ามกินนะครับ
ให้อมเอาติ
อมอมเอา ค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยว
อันอีสานคือโหดเขาที่ว่าจะทายแล้วนี่เขาว่าโหดเด้อนี่
ไม่ได้ถ่ายครับนี่ถ่ายแต่หนังครับ
ทายแต่หนังหัว
โอเคครับ เรียบร้อยครับจีหนังวันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเมนูอีกเพิ่มครับ นั่นคือการย่างกบเผา
อืม
เอาไว้หมกครับ เมนูวันนี้ เรา
เพิ่นเผาเองมา
ได้กบมาจากทุ่ง
ฟังว่ามาเผามันบ่มีละหยุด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 เดี๋ยวเต้นออกอุ้ยไปเลย
ตอนนี้เราก็เริ่มย่างนะครับ
ไปผู้เดียวเลยดิ
เริ่มหอมนะครับ
เดินสาย
เวลาผ่านไปย่างไปสิบนาทีแล้วครับ
มันจะออกดำๆดิ
จะออกดำ เมื่อย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดครับ
นั่นเผาแล้วโอ้มันเล่นแบบรุนแรง
เอ
มากเลยรุนแรง
อย่างแล้วก็สับไปหมกครับ ใส่หยวกกล้วย
อืม
สับสับแล้วจะใส่หยวกกล้วย ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลาร้า แซ่บนัวครับ หมกกบ ใส่หยวกกล้วยครับ วันนี้เรามีเชฟมาจากขอนแก่นนะครับ เชฟเป็ดครับ <laughs>
อาจจะหวดจักหน่อยเด้อ
เชฟกระทะเหล็กครับ
กระท่อนรู้ มันก็กี้เมื่อกี้บ่นี่
เมื่อเวลาผ่านไปก็สุกได้ที่ครับ
พ่อละ
เราก็จะไปทำ
อันนี้ข้างหลังกันนั่น
สับๆเอาไอ้หมกนัวๆเอาไอ้คั่วใส่ดอกแครครับ
พ่อซะก่อน หาแนวมาใส่กันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา ตึงตึง
เราไปหาดอกแครดูกันว่ามีดอกแครไหมครับ มาหาเก็บดอกแครครับ ไปใส่อ่อมกบครับ ดอกแครมีไหมครับ มีแต่ยอดครับ เห็นแต่ยอดดอกแครครับ ดอกยังไม่มี